จริงๆเกษตรก็มีหลายรูปแบบ แต่ทำไมคุณนุชถึงมาเลือกเกษตรแนวอินทรีย์คะ
คือหนึ่งเกษตรอินทรีย์ต้นทุนต่ำสองที่มาทำเกษตรอินทรีย์คือทำเพื่อตัวเอง เพราะว่านุชเป็นไซนัสเรื้อรัง มีปัญหาสุขภาพ มีเนื้องอกที่มดลูก ไม่อยากจะกินยาค่ะ
ไม่อยากกินยา
ไม่อยากจะผ่าตัดค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมากินอาหารเป็นยา
อาหารเป็นยา
พอเรามาทำเกษตรตัวนี้เราได้บริโภคอาหารที่เราปลูก มันไม่มีสารเคมีเลย อาการของไซนัสหายเป็นปิดทิ้งเลยค่ะ
หายเลย
ไม่เคยเป็นหวัดเลยค่ะ อาการเนื้องอกคงที่ไม่ผิดรูปไม่ขยาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้พวกเราเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระท้องถิ่นใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการรองอ้อล้อหมุนในช่วงนี้นะคะ รายการของเราก็ยังมีสาระดีๆในท้องถิ่นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ของเรา EP นี้รายการของเราจะพาไปท่องเที่ยวที่ไหนติดตามชมกันเลยค่ะ
เราจะล้อหมุนมาเช็คอินชิมแชร์ ดินแดนแห่งขุนเขา ทุกเรื่องราวบ้านเราถิ่นเพชรบูรณ์ รายการรองอ้อล้อหมุนขอเปลี่ยนบรรยากาศ พาคุณผู้ชมทุกท่านมารู้จักกับอาชีพเกษตร แต่จะมีความพิเศษอย่างไรนั้น เราจะขอพาทุกท่านนะคะ มาที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์กันค่ะ หากเราพูดถึงอาชีพเกษตรกรรม ปัจจุบันแบ่งออกเป็น 4 ประเภท คือกสิกรรม หมายถึงการเพาะปลูก เช่นการทำนา ทำสวนผลไม้ การปลูกพืชโดยไม่ใช้ดิน 2. ปศุสัตว์ หมายถึงการประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์บนบก เช่นการทำฟาร์มปศุสัตว์ การทำฟาร์มโคนม ฟาร์มหมู ฟาร์มสัตว์ปีก และฟาร์มแกะ 3. การประมง หมายถึงการประกอบอาชีพเกษตรทางน้ำ เช่นการเลี้ยงสัตว์ หรือพืชน้ำ การจับสัตว์น้ำ 4. การป่าไม้ หมายถึงการประกอบอาชีพเกี่ยวกับป่า เช่นการปลูกป่าไม้เศรษฐกิจ การนำผลผลิตจากป่ามาแปรรูปให้เกิดประโยชน์เป็นต้น แต่วันนี้รายการของเราจะพามาพบกับอีกหนึ่งบุคคลที่พลิกความคิดการทำเกษตรแบบเก่าๆ พร้อมกับการสร้างอาชีพที่มีรายได้ด้วยเกษตรทฤษฎีใหม่ น่าสนใจแค่ไหน เราติดตามชมกันเลยค่ะ ช่วงล้อหมุนมาแชร์ สนับสนุนโดยปั๊มน้ำมันบางจาก โดยห้างหุ้นส่วนจำกัด เชื้อหง น้ำมันดี มีคุณภาพ พลังสะอาด พลังบางจาก คุณรงรักแก้วอ่อนเกษตรแห่งตำบลบ้านเนิน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ จากปริญญาตรีนักกฎหมาย สู่วิถีบ้านไร่ชายทุ่ง ด้วยเกษตรทฤษฎีใหม่ เน้นความปลอดภัยไร้สารพิษ คิดแบบนักพัฒนายกระดับพื้นดินสู่โคกหนองนา ก้าวสู่เกษตรแบบยั่งยืน
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการรองอ้อล้อหมุนนะคะ พาคุณผู้ชมมาเรียนรู้แนวทางเกษตร แต่จะเป็นเกษตรแบบไหนนะคะ เราพามารู้จักที่นี่นุจรีฟาร์มมารู้จักเจ้าของฟาร์มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุชนะคะ รงรักแก้วอ่อน หรือว่าเรียกกันที่ติดปากก็คือนุจรีค่ะ
นุจรีนะคะ แล้วก็ชื่อพอมาถึงป้ายด้านหน้านุจรีฟาร์มที่มาของนุจรีฟาร์มนี่เราทำอะไรบ้างคะที่นี่
ที่นี่จะทำเกษตรแบบเกษตรพอเพียงนะคะ
เกษตรพอเพียง
จะปกติแล้วเนี่ยค่ะ เราจะทำงานทำเกษตรแบบทฤษฎีใหม่
ค่ะ
เกษตรผสมผสาน มีผักผลไม้ ไก่ ไข่ ปลาค่ะ
ค่ะ นี่ไข่
เรา ค่ะ เราจะเน้น ทำกิน
ทำกิน
ใช่ค่ะ
อาหารที่ทำกินในครอบครัวเริ่มอย่างนั้นก่อน
ใช่ ใช่เพราะว่าก่อนหน้าที่เราจะมาทำเกษตรนะคะ
ค่ะ
อย่างนุชก็เป็นสาวกรุงอะค่ะ
อยู่ในเมืองหลวง
ใช่อยู่กรุงเทพเอยอยู่พัทยาเอยใช้ชีวิต ตั้งแต่จบมัธยมปลายอยู่ต่างจังหวัดมาโดยตลอดค่ะ
จุดเปลี่ยนอย่างไร
พอบริษัทเขาไม่จ้างเราอะ
ค่ะ
เราก็ไม่มีรายได้ละ
ก็เลยคิดอยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านเกิด
ค่ะ อยู่ต่อไม่ได้ไม่มีตังค์
อยู่ต่อไหม ค่ะ
<laughs> ง่ายๆสั้นๆไม่มีตังค์อยู่ไม่ได้แล้วค่ะก็เลย
ค่ะ
ไปศึกษา โครงการทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9
เศรษฐ พอปิ๊งว่าจะทำการเกษตรถามก่อนจากบริษัทเป็นพนักงานบริษัท ไม่เคยทำการเกษตรเลยคิดยังไงคะหมายถึงว่าที่ต้องมาทำการเกษตร
คิดแต่ว่าทำยังไงก็ได้อะ แบบว่าไม่มีตังค์แล้วยังมีกินนะคะ
นี่เองใช่ไหมคะจุดพลิกง่ายๆเลยว่า
ใช่ค่ะ อันนี้ธงแรกเลยค่ะ
ธงแรก
ไม่ต้องใช้ตังค์แต่ยังมีกิน
ถ้าเราอยู่แบบว่าไม่ต้องใช้เงินแต่ว่ามีอาหารใช่ไหมคะอาหารที่ว่านี่ก็คือจากผลผลิตที่เราทำทางการเกษตรมีผัก มีไข่ เนื้อสัตว์มาจากไหนไก่เลี้ยงไก่เนื้ออะไรด้วยไหมคะ
มีไก่บ้าน
ไก่บ้าน
เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลา นี่เป็นที่มาง่ายๆเราเริ่มแล้วมาทำปรับพลิกพื้นดินมาปลูกผักทำเหมือนกับตั้งใจว่าจะทำกินในครอบครัว
ค่ะ ใช่
แล้วเป็นไงคะมันถึงมีไปขายไปจำหน่ายจ่ายแจก
พอทำอะค่ะพอเราเริ่มทำจากเล็กๆอะ
ค่ะ
ผักเราก็ไม่ปลูกเยอะ ไข่แล้วไก่เราก็ไม่เลี้ยงเยอะปลาเราก็ไม่เลี้ยงเยอะ เพราะว่าเราตั้งธงไว้ว่าเราจะทำกิน
ช่วงแรก
ใช่แต่พอเราทำกินแล้วแบ่งปัน
ค่ะ แบ่งปันให้เพื่อน
ให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง
ญาติพี่น้อง ค่ะ
เขาได้ทานแล้วเขาติดใจ
จิตใจ
ในรสชาติ
จริงๆเกษตรก็มีหลายรูปแบบไม่เฉพาะแนวอินทรีย์มีเกษตรที่แบบเขาปลูกผักที่ใช้สารเคมีได้ผลผลิตเยอะๆเวลาขายก็ขายได้เยอะ แต่ทำไมคุณนุชถึงมาเลือกเกษตรแนวอินทรีย์คะ
มีอยู่2คำตอบค่ะ
ค่ะ
ของนุชนะคะคือ1เกษตรอินทรีย์ต้นทุนต่ำเวลาเราจะปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างไก่ไข่อย่างเงี้ยค่ะเราไม่ต้อง อิง เขาเรียกอะไรอิงร้านค้าอิงพ่อค้าอะไรให้มากใช่
คนกลาง
ปุ๋ยเราก็ไม่ต้องซื้อเพราะว่าเราเลี้ยงไก่เราก็มีขี้ไก่
ค่ะ อืม
ค่ะเราเลี้ยงปลาเราก็เอาซากปลาน่ะมาทำน้ำหมัก
มาทำน้ำหมัก
ตรงนี้ค่ะ 1ลดต้นทุนได้
ลดต้นทุน
2ที่มาทำเกษตรอินทรีย์คือ ทำเพื่อตัวเอง
ทำเพื่อตัวเอง
บอกเลยนะคะว่าทำเพื่อตนเองเห็นแก่ตัวมากเลย
<laughs> ค่ะ
<laughs> เห็นแก่ตัวแบบไหนนะคะ ก่อนที่นุชจะทำขายนุชทำกินเนาะเพราะว่านุชเป็นไซนัสเรื้อรัง
อ๋อค่ะ
มีปัญหาสุขภาพมีเนื้องอกที่มดลูก ค่ะ กลัวตายอะค่ะไม่อยากจะกินยาค่ะ
ไม่อยากกินยา
ไม่อยากจะผ่าตัดค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมากินอาหารเป็นยา
อาหารเป็นยาอ๋อ
พอเรามาทำเกษตรตัวนี้เราได้บริโภคอาหารที่เราปลูกมันไม่มีสารเคมีเลยอาการของไซนัส
ดีขึ้น
หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ
หายเลย
ไม่เคยเป็นหวัดเลยค่ะอาการเนื้องอกคงที่ไม่ผิดรูปไม่ขยายดังนั้นมันก็เลยเป็นการตอบโจทย์ของเราเลยค่ะว่าสิ่งที่เราตั้งธงไว้คือเราจะปลูกกินอะค่ะ มันได้ผล เสร็จแล้วเนี่ย เรา ไม่หยุดอยู่แค่นี้จนมาเป็นนุจรีย์ฟาร์มทุกวันนี้ นำผลผลิตออกไปขายเพื่ออยากจะให้ผู้บริโภคอะค่ะ
ไปค่ะ ค่ะ
ได้รับอาหารดีๆอย่างเราได้รับยาดีๆอย่างเรานั่นคืออาหารกินอาหารให้เป็นยา
ค่ะคุยกันเบื้องต้นจบนิติศาสตร์
ใช่ค่ะ
พอมาทำการเกษตรคิดแล้วว่าจะทำอย่างเงี้ย ครั้งแรกที่มา ปรับสถานที่ปรุงดินหรืออะไรต่างๆจับจอบลงดินครั้งแรกเป็นไงคะ
โอ้ ท้อนะคะ
ท้อ
ครั้งแรกเลยเนี่ยปรับดินเนี่ยให้รถไถปรับให้ค่ะใช่เพราะว่า
ก่อน
แปลงใหญ่ๆร่องใหญ่ๆเนี่ยเราทำเองไม่ได้เนาะเราก็ต้องจ้างแปลงแรกเลยอ่ะมันเป็นดินเหนียวปนลูกรังดินมันทั้งแข็ง ทั้งเหนียว
ค่ะ
ถ้าโดนน้ำนี่คือแบบไม่ต้องพูดถึงอะค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีน้ำดินแห้งๆสมกับชื่อบ้านนะคะบ้านโจโว
ได้ใช่ไหม ต้น โจ
มันมีที่มาคือโจโวแปลว่าจกบิน
จกดินอ้าวเหรอโจ
จกบินจกบินหรือว่าจอบหักอะค่ะ แกคิดดูแล้วค่ะว่าดินมันจะแข็งแค่ไหน
อ๋อ ครั้งแรกที่ทำก็อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใส่ถุงมือค่ะแตกค่ะ
ใช่ไหม แตกค่ะ
ถามว่าท้อไหม ท้อค่ะ
ท้อ
ค่ะแต่ต้องสู้
มีไหมหมายถึงว่าเฮ้ยจะเลิกละอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี moment นั้นค่ะแต่ว่าท้อว่า
อ่าอ่า
โหทำไมมันยากลำบากขนาดนี้จะได้แปลงผักสักแปลงหนึ่งที่เราจะปลูกเพื่อจะกินเองอะค่ะ
อ่า มีคนที่เขามาที่ฟาร์มแล้วก็มาซื้อผักเนี่ยเยอะไหมคะ มาซื้อถึงที่เลย
ช่วงเนี้ยเพิ่งเปิดตัวใหม่ที่จะให้มาซื้อที่ฟาร์มส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีค่ะนานๆถึงจะมีเข้ามาส่วนใหญ่ที่มีมาเนี่ยเข้ามาในฟาร์มคืออยากมาดูว่าเราทำยังไง
อ๋อค่ะ
แล้วก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับไป
อืม
แต่ลูกค้าส่วนใหญ่จะติดตามที่เฟซที่ไลน์นะคะ
ที่เฟซ ค่ะอ๋อ
แล้วก็ที่เพจนะคะเพจนุจรีฟาร์มหรือว่าเพจตลาดสุขใจไทยหล่มเก่า
ที่เพจ อ๋อ
กลุ่มของนุชจะนำสินค้าปลอดภัยสินค้าอินทรีย์ ไปจำหน่ายทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์
จันทร์พุธศุกร์ที่ไหนนะคะ
ที่ตลาดสุขใจไทยหล่มเก่าบริเวณตรงข้ามบ้านพักท่านนายอำเภอ
อ๋อแล้วไข่ไก่ที่ว่ามาที่นี่เขาบอกว่าไข่ไก่อารมณ์ดียังไงคะ
ที่เนี่ยค่ะจะเลี้ยงไก่แบบปล่อยไม่ได้ขังกรงตัวใครตัวมันนะคะแล้วก็จะกักบริเวณเขา
ค่ะ
ตกเย็นเขาก็จะเข้ารังนอนเข้าคอกนอนแล้วก็จะมีตะกร้าไข่ให้เขาทำราวไว้แล้วก็ตะกร้าใส่เขาก็จะบินขึ้นไปไข่
ค่ะ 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 หมายถึงว่าจัดสถานที่ให้เขาแบบว่าสะด่
ค่ะ ใช
วกแล้วอาหารการกินเป็นไงอาหารไก่
อาหารการกินเนี่ยก็หลักๆก็จะใช้อาหารสำเร็จรูป
ด้วย
วันละ2 ครั้งเช้าเย็นนะคะ
ค่ะแล้วก็มีใบผัก
มีใบผักเขาก็ปล่อยไปคุ้ยเขี่ยแมลงจิกกินหญ้า
อืม อืม
อาหารเสริมของเราก็จะเป็นข้าวโพด
ค่ะ
หญ้าเนเปียหมัก
ค่ะ
รำ
อ๋อเราก็เรียกว่าเสริมอาหารธรรมชาติด้วยแล้วก็อาหารหลักเขาด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ
มาถึงแล้วผลิตภัณฑ์ผลิตผลตลาดเนาะ ปัญหาอุปสรรคตอนที่เรามาทำเกษตรแนวนี้มีไหมคะ
โอ้เยอะแยะมากมายเลยอ่ะ <laughs> ถ้าเราไม่ระเบิดจากข้างในจริงๆอ่ะระเบิดจากใจเราจริงๆว่าเราจะมาแนวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ท้อ
ท้อเริ่มจากอะไรคะท้อตั้งแต่แรกเลย
ท้อ อ่า ผลผลิต
ผลผลิต
ไหนจะโรคพืชไหนจะศัตรูพืช
อืม
ไหนจะประสบการณ์ที่เราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
ค่ะแล้วคุณนุชหาความรู้หรือว่าเพิ่มเติมนะคะข้อมูลที่เราจะต้องทำว่าผลผลิตต่อมานี้จะต้องได้ผลผลิตดีหรือแนวทางต่างๆเนี่ยไปเรียนรู้จากที่ไหนคะ
หลักๆแล้วก็อากู
อากู <laughs> อากูที่ว่านี่คือ
Google
Google อ๋อหมายถึงว่าศึกษาด้วยตัวเองแต่เราหาจาก
ใช่
หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ต้องขอบอกเลยนะคะว่าข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตอ่ะมันไม่ได้ผล100%
เหมือนมาเป็นแนวทาง
ใช่
แล้วเราก็มานำมาปฏิบัติเอง
ใช่เราเอามาลองผิดลองถูกเอามาลองให้มันเข้ากับลักษณะพืชที่เราปลูกภูมิประเทศภูมิอากาศ
อ๋อค่ะ ดินด้วยใช่ไหมคะอากาศความชื้นต่าง
ใช่ ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์อะค่ะ
ๆด้วยใช่ไหม
ต้องทดลองก่อน
<laughs> เออมาถึงตอนนี้พอเราเรียนรู้ปรับไปจนได้ผลผลิตเนี่ย มีการต่อยอดไหมคะว่าเราจะต้องไปเพิ่มไปเติมอะไรตรงไหน
นอกจากที่เอา Google แล้วนะคะที่เราต้องเข้าฝึกอบรมค่ะอย่างหน่วยงานราชการหรือว่าหน่วยงานเอกชนอะไรที่มันเป็นหัวข้อการฝึกอบรมที่มันทำให้เราไปอบรมแล้วนำความรู้มาปรับใช้อนุจะไปหมดเลยทั้งเสียตังค์ทั้งฟรีอะไรไปหมดอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เรียกว่ามีมาจากหน่วยงาน มาเชิญเราไป เราก็ไปเพิ่มเติมความรู้เรียกว่าความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดเนาะเป็นเรื่องที่ดีนอกจากคุณนุชจะทดลองเองทำผลผลิตต่างๆสำคัญที่สุดมีการแบ่งปันก็คือไปเป็นวิทยากรใช่ไหมคะ
ไป ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างที่เขาจะเชิญเรามานี่อย่างแบบไหนคะตัวอย่าง
หลักๆที่รับงานประจำอยู่ก็จะเป็นโครงการของพัฒนาชุมชนนะคะเกี่ยวกับ
อืม
การน้อมนำแนวพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่9มาเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
อืมอันนี้สำคัญค่ะ
แล้วก็ ครูพาธรรมของโครงการโคกหนองนา
โคกหนองนาที่นี่ก็ได้เข้าโครงการโคกหนองนาด้วย
เข้าค่ะ
ทราบว่าตั้งแต่เริ่มแรกของโครงการเลยใช่ไหมคะ
รุ่นหนึ่งค่ะรุ่นหัวไวใจสู้
รุ่นหนึ่ง หัวไวใจสู้
<laughs> แล้วก็ ไปเป็นวิทยากรครูพาธรรมที่สพชพิษณุโลก
โอ้กี่ปีแล้วคะที่ตั้งแต่ออกจากงานบริษัทมากี่ปีคะ
เริ่มต้นทำจริงๆมีนาปี59ค่ะ
6 ปี
ค่ะ
6 ปีนี่บ่มเพาะณตอนนี้ถือว่าถ้าไปต่อคุณนุชอยากจะยกให้ที่นี่เป็นมาตรฐานขนาดไหนคะมาตรฐานที่เป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่เป็นไปได้ไหมในอนาคต
เป็นไปได้ค่ะกำลังปรับทัศนียภาพแล้วก็พัฒนา
อ่า ค่ะ
อะไรอีกหลายๆด้านเพื่อรองรับกับการที่ว่าเราจะต้องเป็นศูนย์เรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ค่ะ
ค่ะอยากจะให้คนที่สนใจทำเกษตรเริ่มแรกจากทำกินก่อนเนี่ยมาดูวิธีการปลูกผักมาเรียนรู้วิธีการปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลายังไง
ค่ะ
ทำ สารชีวพันธุ์ไว้ใช้เองยังไงเช่นน้ำหมักปลาน้ำหมักไข่เอาขยะในฟาร์มของเรานะคะของเหลือใช้ในฟาร์มของเราเนี่ย
ค่ะ
เอามาต่อยอดให้มันเกิดประโยชน์แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มต่อไปได้ยังไง
นะคะนี่นุจรีฟาร์มที่อำเภอหล่มเก่าค่ะทุกท่านคะ ท่านไหนที่มาที่อำเภอหล่มเก่าโดยตรงที่ตลาดที่เราจะต้องไปจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่นุจรีฟาร์มอาทิตย์หนึ่ง3 วันที่ตลาดอะไรนะคะบอกท่านผู้ชม
ตลาดสุขใจไทยหล่มเก่าค่ะ
จันทร์
จันทร์พุธศุกร์
สินค้าที่ฟาร์มของเรานำไปจำหน่ายและในอนาคตอันใกล้นี้ปรับสถานที่ปรับภูมิทัศน์เรียบร้อยทุกอย่างพร้อมต้อนรับทุกๆท่านค่ะขอบคุณนะคะในช่วงดีๆของ สาระของเราในช่วงรายการรองอ้อล้อหมุนในวันนี้สนับสนุนรายการโดย ปั๊มบางจากหรือว่าหจก.เชื้อหงส์ที่ท่าพลนะคะได้มา เพิ่มความรู้สาระดีๆที่อำเภอหล่มเก่าที่นุจรีฟาร์มค่ะ
วันนี้นอกจากเราจะได้ผลผลิตทางการเกษตรของนุจรีฟาร์มกลับบ้านมาด้วย เราก็ยังได้ความรู้และก็แนวความคิดที่น่าสนใจ รองอ้อเชื่อว่าสิ่งที่ได้พูดคุยกับคุณรงรักแก้วอ่อนในวันนี้ จะเป็นต้นแบบความคิดให้กับใครอีกหลายๆคนที่กำลังหมดหวังเหนื่อยล้า และท้อแท้ให้กลับขึ้นมาสู้ และเดินสู่เป้าหมายอีกครั้ง รายการของเราขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ
ค่ะคงถูกอกถูกใจคุณผู้ชมนะคะ EP นี้เราพามาท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้เชิงการเกษตรที่อำเภอหล่มเก่านะคะ และคุณผู้ชมอยากให้รายการรองอ้อล้อหมุนพาไปที่ไหนไม่ว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตร หรือนะคะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ร้านอาหารต่างๆ แนะนำมาตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนในการเดินทางค่ะ ปั๊มน้ำมันบางจากหจก.เชื้อหงส์ที่ท่าพลของเราร้านผัดไทยป้าอ้อย ร้านลาบขมท่าพล และก๋วยเตี๋ยวเรือยูซุปค่ะ วันนี้คงจากกันเพียงเท่านี้นะคะ ให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงไปก่อนนะคะ